สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะวันนี้นะคะเรายังอยู่ด้วยกันกับ1 episode ค่ะที่ฝนจะนำเรื่องราวคดีอาชญากรรมดังๆมาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกันเช่นเคยซึ่งคดีอาชญากรรมที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะเกิดขึ้นที่ประเทศจีนที่เป็นข่าวโด่งดังมากๆแต่ว่าคดีนี้กลับยังเป็นปริศนาเมื่อผ่านมากว่า 27 กว่าปีแล้วค่ะเรื่องราวที่เป็นคดีโด่งดังในต่างประเทศนะคะรวมไปถึงบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วอย่างเช่นคดีน้องชมพู่นะคะก็ได้รับความสนใจแล้วก็ยังคงมีปริศนาซ่อนอยู่ในคดีนี้มากมายแต่ว่าพอเป็นข่าวที่จะแพร่กระจายออกไปต่างประเทศเนี่ยแน่นอนนะคะว่ามันก็จะมีกำแพงทางด้านภาษาอย่างเช่นถ้าเป็นข่าวท้องถิ่นเนี่ยเราเข้ามาอ่านเนี่ยเราเป็นคนไทยเราอ่านรู้เรื่องหรือบางทีเนี่ยชาวต่างชาติถ้าเขาติดตามข่าวคดีน้องชมพู่เนี่ยเขาก็จะไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมดในบริบทของคดีคดีนี้เพราะว่ามันถูกนำเสนอผ่านข่าวของประเทศไทยอย่างเช่นคดีที่ฝนจะนำมาฝากเนี้ยฝนก็ไปรวบรวมข้อมูลนะคะมาจาก เว็บไซต์ต่างๆมากมายแล้วก็ลองหาบทสรุปของคดีนี้ดูว่ามันมีหรือยังแต่ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายคดีนี้มันก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าใครคือฆาตกรทั้งที่คดีนี้เนี่ยมีความแปลกประหลาดแล้วก็โหดเหี้ยมมากๆกับเหยื่อที่โดนกระทำนะคะย้อนกลับไปค่ะในคืนวันที่10มกราคมปี 1996 ค่ะเต่าไอ้ฉิงนะคะเธอได้มีปากเสียงกับเพื่อนร่วมห้องหลังจากที่ทั้งคู่นั้นถูกลงโทษเกี่ยวกับการใช้มือถือในห้องเรียนหลังจากทะเลาะกันค่ะเธอตัดสินใจออกไปเดินเล่นข้างนอกเพื่อที่จะสงบสติอารมณ์ของตนเองแต่เต่าไอ้ฉิงไม่รู้เลยว่าการออกไปของเธอในครั้งนั้นจะทำให้เธอนั้นไม่มีวันได้กลับมาอีกเลยเธอหายไปประมาณ9วันค่ะจนกระทั่งวันที่19มกราคมปี 1996 อยู่ๆวันนั้นค่ะมีหญิงชราผู้ยากจนคนหนึ่งก็มาเก็บขยะใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยหนานจิงซึ่งมหาวิทยาลัยนี้นะคะเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของจีนเลยก็ว่าได้แล้วพอเธอมาเก็บขยะแถวแถวมหาวิทยาลัยนะคะเหมือนดังเช่นทุกๆวันแต่วันนี้นะคะเธอกลับพบถุงพลาสติกสีดำขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักมากผิดสังเกตเธอก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดออกดูเมื่อเธอลงมือเปิดปากถุงออกมาค่ะหญิงชราผู้ยากจนคนดังกล่าวก็ดีใจเป็นอย่างมากเมื่อเธอนั้นพบกับเนื้อปรุงสุกที่อยู่ภายในถุงเธอนำกลับมาที่บ้านด้วยความสุขใจว่าจะมีเนื้อไว้ปรุงอาหารได้หลายมื้อเลยทีเดียวแต่เมื่อมาถึงบ้านค่ะเธอก็ ได้เตรียมปรุงอาหารจากเนื้อที่ได้มาแต่ทันทีที่หญิงชราเทเนื้อออกมาวางบนโต๊ะทั้งหมดและก็กำลังจะลงมือล้างทำความสะอาดเธอก็ได้พบกับชิ้นส่วนหน้าตาแปลกๆถึง3ชิ้นเมื่อเธอหยิบขึ้นมาเพ่งดูใกล้ๆนะคะก็พบว่ามันช่างดูเหมือนนิ้วของมนุษย์ที่ถูกหั่นเป็นชิ้นซะเหลือเกินแต่พอดูไปดูมาเธอก็บอกตัวเองว่าไม่ใช่สิมันไม่ใช่แค่เหมือนแต่มันคือนิ้วมนุษย์ต่างหากล่ะพอหญิงชราเห็นแบบนั้นแล้วเธอก็ตกใจแทบสิ้นสติค่ะทันทีที่ตั้งหลักได้เธอก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ไปตรวจสอบบริเวณที่ทิ้งขยะใกล้กับมหาวิทยาลัยนานกิงนะคะก็พบกับถุงดำที่มักปากแน่นหนาจำนวนอีก4ถุงด้วยกันซึ่งภายในนั้นมีเนื้อต้มสุกอยู่ภายในและหนึ่งในนั้นก็มีศีรษะมนุษย์ปนอยู่ด้วยแต่ความน่าสะพรึงก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะเมื่อเจ้าหน้าที่ทำการนับชิ้นส่วนที่พบภายในถุงทั้งหมดก็ต้องตกตะลึงไปมากกว่าเดิมเพราะทั้งหมดมีกว่า 2,000 ชิ้นด้วยกันใช่ค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านฟังไม่ผิดค่ะ 2,000 ชิ้นเรียกได้ว่าไม่ใช่สับเละเป็นหมูบะช่อนะคะแต่ว่าก็มันก็ยังเป็นชิ้นส่วนอยู่แต่ที่น่าแปลกใจก็คือชิ้นส่วนของกระดูกหัวใจตับและม้ามรวมไปถึงลำไส้เนี่ยแหละค่ะมันหายไปในตอนนั้นนะคะการตรวจ DNA ยังไม่ได้เป็นที่นิยมในทางที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำมาใช้จึงใช้เสื้อผ้าที่พบในถุงเนื้อใบหนึ่งค่ะเพื่อระบุตัวตนของเหยื่อภาพถ่ายของเสื้อผ้าถูกแพร่กระจายผ่านไปในสื่อหลายๆสื่อเพื่อตามหาเบาะแสและหลังจากนั้นไม่นานค่ะกลุ่มนักศึกษาสาวก็ได้เข้าให้ปากคำนะคะรวมไปถึงเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเพื่อนร่วมชั้นของพวกเธอสวมเสื้อผ้าชุดดังกล่าวในวันที่พบเห็นเธอเป็นครั้งสุดท้ายจากเบาะแสนี้ค่ะทำให้ทราบว่าเหยื่อคือหญิงสาวที่ชื่อว่าเต๋าไอฉิงเธอเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวไม่ค่อยมีเพื่อนในมหาวิทยาลัยมาจากหมู่บ้านที่ยากจนโดยเฉพาะเธอนั้นเพิ่งเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยนานจิงได้เพียงแค่6เดือนเท่านั้นเองมันน่าแปลกใจนะคะว่าฆาตกรคนไหนกันที่จะมาทำร้ายหญิงสาวที่เก็บตัวไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใครแล้วเธอเองก็ไม่ได้มีใครที่รู้จักเธอมากนะแถมหนำซ้ำถึงแม้ว่าเธอจะเก็บตัวก็จริงแต่ว่าเธอก็ไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใครเลยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตรวจสอบข้าวของส่วนตัวของเธอรวมถึงสมุดบันทึกก็ไม่พบข้อมูลเกี่ยวกับการนัดหมายหรือนำไปสู่จุดเชื่อมโยงที่จะพาไปหาตัวฆาตกรได้นอกจากนี้เธอยังไม่มีเรื่องบาดหมางกับใคร ชีวิตของเต่าไอ้ฉิงนั้นค่อนข้างเรียบง่ายไม่มีอะไรหวือหวาเธอถูกพบเห็นเป็นครั้งสุดท้ายในวันที่ 10 มกราคมปี 1996 โดยมีผู้พบเห็นเธอออกจากหอพักในมหาวิทยาลัยในเวลาประมาณ 18 นาฬิกาหลังเลิกเรียนไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังไปที่ไหนเนื่องจากเธอเองก็ไม่ได้บอกใครแต่เวลาต่อมาทราบว่าในช่วงก่อนที่จะออกจากหอพักเธอได้มีปากเสียงทะเลาะกับเพื่อนร่วมห้องอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงไปยังเพื่อนคนดังกล่าวว่าเพื่อนคนนั้นเป็นฆาตกรหรือไม่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้กระจายกำลังออกสืบค้นรวมไปถึงสอบปากคำที่ร้านอาหารทั่วเมืองนางกินและทำการสอบปากคำผู้ที่เข้าข่ายผู้ต้องสงสัยร่วมกว่า 10,000 ชั่วโมงแต่ก็ไม่มีหลักฐานที่จะสาวไปถึงตัวคนร้ายได้เลยวันเวลาผ่านไปจากวันเป็นเดือนเคลื่อนไปเป็นปีคดีของเต่าไอ้ฉิงก็ยังหาบทสรุปไม่ได้ทฤษฎีที่น่าจะเกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวกับคดีสะเทือนขวัญนนี้ก็คือมีหลายๆคนมาตั้งคำถามแล้วก็ตั้งทฤษฎีว่าหญิงสาวคนดังกล่าวอาจจะถูกฆ่าเพื่อนำอวัยวะไปขายในตลาดมืดสิ่งที่สนับสนุนทฤษฎีนี้ก็คือการปลูกถ่ายลำไส้ครั้งประวัติศาสตร์ของจีนในช่วงเวลานั้นพอดิบพอดีโดยมีการสงสัยว่าลำไส้ที่ใช้อาจจะเป็นลำไส้ของเต่าไอ้ฉิงที่หายไปก็เป็นไปได้นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าการนำเศษของชิ้นเนื้อของเธอไปต้มให้สุกก็จะช่วยขจัดร่องรอยของการดมยาสลบโดยนายแพทย์ที่ทำการปลูกถ่ายลำไส้ได้ลงมือฆ่าตัวตายขณะที่มีอายุ 85 ปีทำให้หลายๆคนคาดการณ์ว่าเขาน่าจะรู้สึกผิดในสิ่งที่กระทำลงไปจนตัดสินใจฆ่าตัวตายในที่สุดแต่อย่างไรก็ตามค่ะทฤษฎีนี้ก็ไม่เคยได้รับการพิสูจน์จนเวลาผ่านมากว่า 27 ปีแล้วนับตั้งแต่เกิดเหตุสยองกับเต่าไอ้ฉิงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงหาเบาะแสและหลักฐานเพื่อคลี่คลายคดีดังกล่าวที่เป็นตำนานนี้แต่ก็ยังไม่พบหลักฐานใดที่เชื่อมโยงไปถึงคนร้ายได้เลยทำให้การเสียชีวิตของเธอก็ยังเป็นปริศนาจนถึงปัจจุบันค่ะคุณผู้ฟังฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคะจริงๆแล้วมันมีหลากหลายทฤษฎีเลยค่ะถ้าใครลองไปหาอ่านนะคะลอง search คำว่าคดีฆ่าหันศพนักศึกษาจีนกว่า 2,000 ชิ้นนะคะก็จะมีข้อมูลที่เกิดขึ้นมากมายเลยแต่อย่างที่บอกค่ะว่ามันก็ มันไม่มีบทสรุปแล้วมันก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่าฆาตกรตัวจริงหรือหลักฐานการฆ่ามันมาจากอะไรแรงจูงใจมาจากอะไรก็คือมีแต่ทฤษฎีที่ตั้งข้อสังเกตเท่านั้นแล้วคุณผู้ฟังฟังเรื่องนี้แล้วลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ10นาทีคดีดังแล้วกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ